โอเคครับ มาต่อข้อ สิบห้า กันนะครับ จงหาขนาดและทิศของสนามไฟฟ้าที่จุดกึ่งกลางนะครับของสี่เหลี่ยมจัตุรัสดังรูปนะครับ โดยกำหนดด้วย Q เท่ากับหนึ่งคูณสิบกำลังลบแปดคูลอมนะครับ แล้วก็ A เท่ากับศูนย์ สามเซนติเมตรนะครับ แนวนี้มาอีกแล้วนะครับ ก็คือเหมือนประมาณว่ามันมีหลายประจุเหลือเกินนะครับเต็มไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนเราเคยคุยกันไปแล้วนะครับในข้อก่อนหน้าข้ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับ แต่ข้อ เวลาเราเจอหลายๆประจุรวมกันเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะแทน มันด้วยด้วยค่าตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งไปก่อน ยกตัวอย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูนะครับตามภาพเนี่ยมีทั้งบวก Q ลบ สอง Q ลบ Q บวก สอง Q แล้วก็มี A เหมือนกันหมดเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยแล้วเราบอกว่าอะไรนะหาต้องการหาสนามไฟฟ้าที่จุดกึ่งกลางใช่ไหมครับถ้าเราสนใจที่จุดกึ่งกลางสิ่งที่มีจุดเชื่อมกันหลายๆอย่างนะครับก็คือเช่นว่าระยะห่างใช่ไหมครับของประจุที่มาจนถึงจุดศูนย์กลางที่เราคุยกันตรงนี้เนี่ยมันก็มีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าเรามานั่งคิดแยกนะครับแบบประจุซ้ายบนก่อนมีค่าเท่าไหร่ขวาบนมีค่าเท่าไหร่แล้วเราค่อยมานั่งคำนวณดีโอบานบึ้มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทดแทนด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวแทนค่าทีเดียวจบ นะครับยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าโอเคเราทราบแล้วว่าเราต้องการหาที่จุดศูนย์กลางนี้ใช่ไหมครับเรารู้ว่าสนามไฟฟ้ามีสูตรอะไรครับ E เท่ากับจากจุดประจุใช่ไหม E เท่ากับ เค คิว ส่วน R กำลังสองถูกไหมครับซึ่ง K นะค่าคงที่อยู่แล้ว R ในข้อนี้ทุกข้อทุกกันเท่ากันหมดงั้นมันก็ต่างที่ Q นะครับ Q วันหนึ่ง Q เฉยๆงานหนึ่งมัน สอง Q อย่างเงี้ยแล้วอย่างหนึ่งตอนแทนอันนี้เราไม่ต้องแทนเครื่องหมายถูกไหมครับสำหรับเรื่องของสนามไฟฟ้าเพราะว่ามันเป็นปริมาณเวกเตอร์เรารู้เวกทิศทางของเราเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ Q ตรงนี้เนี่ย ก็ ถ้ามันเป็น สอง Q มันก็เป็น สอง E ไป ถูกไหมทันทันไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากตรงนี้นี่เองนะครับเราก็เลยจะมาทำความเข้าใจแล้วก็มาแทนค่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับด้วยไอ้ด้วยด้วยด้วยค่า e ตรงนี้ไปก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราคำนวณสุดท้ายทีเดียวว่าอ่า e ลัพธ์ตอนสุดท้ายมันเป็นยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่าฮะเดี๋ยวผมให้ชื่อก่อนแล้วกันนะจะได้แทนค่ามันได้ง่ายๆเวลาเรียกนะครับซ้ายบนผมให้ชื่อ A ขวาบนผมให้ชื่อ B ซ้ายล่างผมให้ชื่อ C ขวาล่างผมให้ชื่อ D นะครับสนามไฟฟ้านะครับที่เกิดจากจุดประจุที่จุด A เป็นไงครับเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้มันต้องชี้ออกจากประจุบวกใช่ไหมก็คือแล้วก็ทิศเป็นยังไงครับก็มาทางนี้ถูกไหมครับ อ่างั้นตัวนี้ก็จะเป็นสนามไฟฟ้า อี เอ โอเคไหมครับ ที่ B เป็นประจุลบแสดงว่าสนามไฟฟ้าต้องชี้เข้าหาจุดลบใช่ไหมครับแต่ว่าประจุมัน สอง คิว นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าสนามก็ต้องเป็นอะไรครับ สอง อี ไหมนะครับ สนามไฟฟ้า อี บี ตรงนี้ก็เท่ากับ สอง อี ทันไหมครับเพราะว่าประจุมัน สอง คิว นะ อี เอ นี้คือ E เดียวเฉยๆ โอเคไหมฮะ ส่วน C เป็นไงครับ C ก็เป็นลบเหมือนกันนะครับลบแต่ว่า ประจุแค่หนึ่งอันเองนะครับเพราะฉะนั้นที่จุด C สนามไฟฟ้ากระทำนะครับกับจุดกึ่งกลางนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ E เดียวถูกไหมครับ อี ซี ตรงนี้ก็คือ E เฉยๆนะครับส่วนขวาล่างเป็นไงครับประจุ สอง คิว นะครับเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไงครับ สนามไฟฟ้าก็จะชี้ออกใช่ไหม ตามแนวนี้เพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันก็ก็ตามแนวเส้นทแยงเลยใช่ไหม อี ดี ตรงนี้ก็จะมีค่าอะไรครับ สอง อี นั่นเองถูกไหมเพราะประจุมัน สอง คิว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเราพิจารณาตรงนี้เนี่ยนะครับมาวาดใหม่นะเราก็จะได้ว่า ยังไงครับ สนามไฟฟ้ามันก็อาจจะอยู่ในรูปนี้ถูกไหมโดยที่ชี้ขวาขึ้นเป็น สอง อี ซ้ายอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น E กับ E เพราะฉะนั้นเราจะเห็นแล้วว่ามันจะมีการหักล้างกันได้นะครับเช่นว่าในแนวเดียวกันเนี่ยมันก็จะหักล้างก็จะละจะเหลือกลายเป็นชี้ขึ้นเฉียงๆแบบนี้ อย่างละ E ถูกไหมครับพิจารณาตามเวกเตอร์อะถูกไหมฉะนั้นมันเป็นงี้ปุ๊บนะครับถามว่าสองอันนี้ทำเท่าไหร่ ทำมุมกันยังไงนะครับแล้วนี้ จากรูปสามเหลี่ยม จากสี่เหลี่ยมมุมฉากไม่ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับถ้าตามแนวแบบนี้แน่นอนครับสองนี้ต้องตั้งฉากกันแน่นอนทำไมถึงทราบอย่างนั้นก็แน่นอนนะฮะก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับแปลว่าถ้าเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งนี้ต้องสี่ ห้า สี่ ห้าอยู่แล้วใช่ไหมครับฝั่งนี้ก็สี่ ห้า สี่ ห้าใช่ไหมครับตรงนี้แสดงว่าข้างในนี้ก็เป็นตั้งฉากกันแน่นอนเส้นเส้น แนวทแยงมุมเนี่ยตัดกันตรงนี้ทำมุมตั้งฉากกันแน่นอนอย่างเมื่อมันตั้งฉากกันแบบนี้นะครับเรารวมก็มันก็เหมือนรวมพีทาโกรัสแล้วด้าน e อย่างละ e เท่ากันงั้นแสดงว่า e รวมตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับรูท สอง e ป่ะ ทันไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จากตรงนี้นี่เองเห็นไหมครับท้ายที่สุดปุ๊บเราก็จะทราบว่า e ลับของเรานั้นก็คือเท่าไหร่ครับรูท สอง e และมีทิศเป็นไงชี้ขึ้น แค่นั้นเองนะครับแล้ว e เนี่ยเราก็แทนด้วยที่เราคุยกันมาว่า e นี้ก็แทนด้วยเหมือนค่าประจุที่เป็นค่า q ธรรมดาเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นอะไรครับรูทสองตั้งไว้ใช่ไหมแล้วก็ เค คิว โดยที่ q ก็คือ q เดียวใช่ไหมส่วน r กำลังสองเป็นอะไรครับก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นทแยงมุมซึ่งเราทราบว่าสาม สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมีด้านยาวด้านละ a นะครับแสดงว่าถ้ายาวด้านละ a แบบนี้นะครับเส้นทแยงมุมก็จะเป็นอะไรครับรูท สอง เอ ครึ่งหนึ่งก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับรูท สอง เอ ส่วนสองนั่นเองเพราะฉะนั้น r ตรงนี้ก็จะกลายไปครับรูท สอง เอ ส่วน รูทสองส่วน สอง เอ ทั้งหมดตรงนี้ยกกำลังสองทันไหมฮะ นะครับเพื่อความสะดวกสบายตรงนี้นะครับก็จริงๆขออนุญาตเขียนอีกอันหนึ่งแล้วกันไม่เขียนรูทสองส่วนสองรูทสองส่วนสองมันมีอีกอันนึงก็คือหนึ่งส่วนรูทสองป่ะ <laughs> ใช่ไหมครับงั้นขออนุญาตเขียนรูทสองส่วนสองนี้ให้อยู่ในรูป ที่ง่ายขึ้นนิดนึงแล้วกันเพราะเดี๋ยวเจอกำลังสองมันจะได้เคลียร์ง่ายๆนะครับ ทันไหม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นพอเจอกำลังสองปุ๊บนะครับมันก็กลายเป็น สองใช่ไหมก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองตบขึ้นมาข้างบนมันก็จะกลายเป็นอะไรครับสองรูทสองคูณกับอะไรครับ เค คิว ส่วน a กำลังสองก็เริ่มลุยแทนค่านะครับ สองรูทสองตรงนี้คุย k ก็คืออะไรครับค่าคงที่เก้าคูณสิบกำลังเก้าใช่ไหม q ประจุโจทย์ให้มาคือหนึ่งคูณสิบกำลังลบแปดใช่ไหมครับส่วน a ก็คืออะไรครับสามเซนติเมตรก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ทั้งหมดยกกำลังสองหรืออ่ะเขียนเป็นเลขเป็นเลขไอ้นี่ดีกว่านะครับ ก็คือเท่าไหร่นะ ก็คือสามคูณสิบกำลังลบสองทั้งหมดยกกำลังสองคูณเลยแล้วกันนะครับกำลังสองมันก็จะกลายเป็นอะไรครับเก้าคูณ อะไรครับเก้าคูณสิบกำลังลบสี่ไหม โอเคนะครับงั้นก็เก้าตัดกันปุ๊บปุ๊บตรงนี้นะครับแล้วก็ก็เหลือเลขยกกำลังตรงนี้สิบกำลังลบสี่ก็คือกลายเป็นสิบกำลังสี่นะครับเป็นสิบกำลังสิบสามนะครับก็จะกลายเป็นสิบกำลังห้านั่นเองก็คือตอบข้อสามนะครับอ่ะข้อนี้ประมาณนี้ละกันนะครับ